169 เท่ากันทั้งคู่นะครับ169 เท่ากันทั้งคู่นะครับชอบคันไหนก็มา ลองดูได้นะครับ ร้านอยู่บางปะกงนะครับร้านอยู่บางปะกงนะครับเดี๋ยวลองขุดจริงให้ดูเลยดีกว่านะครับคันนี้ นะครับลองขุดจริงให้ดูเลยนะครับ นี่169,000 บาทนะครับมาจากญี่ปุ่นนะครับไม่เคยใช้งานในไทยนะครับเนี่ยนี่ นะครับขุดเข้าดีนะครับคันนี้ นะครับ เรื่องความแรงไม่ต้องกลัวนะครับรถมาจากญี่ปุ่นนะครับ ขุดจนตัวเองลอยเลยนะครับเนี่ย ดินแข็งๆอยู่นะครับเนี่ยขุดเต็มบุ้งกี่อย่างนี้เลยนะครับเนี่ย นะครับขุดเต็มบุ้งกี่เลย นะครับ เต็มบุ้งกี่เลย นี่นะครับใช้งานง่ายครับเนี่ยเอาไปปรับอะไรก็สบายครับ นะครับ เราจะไปปรับร่องสวนนะครับ ปรับดินในที่เราเนี่ยครับเนี่ยไม่ต้องไปจ้างเขาครับเพราะว่าจ้างเขานี่ก็หลายหมื่นแล้วครับ ลงทุนซื้อครั้งเดียวก็คือใช้ได้ยาวๆครับรถพวกนี้ไม่จุกจิกครับเนี่ย ไม่จุกจิกใช้งานง่ายครับ นะครับ ใช้งานง่ายๆเลยนะครับครับร้านราชาแบคโฮครับรถขุดเก่าญี่ปุ่นครับวันนี้ผมพามาดูรถขุด 1.5 ตันขึ้นกระบะได้ครับมียันมา YB 121 นะครับ-2 U นะครับคันนี้169นะครับแล้วก็มีมิตซูบิชินะครับคันนี้มีลาย piping เหมือนกันนะครับนี่คันนี้ก็169เหมือนกันนะครับทั้งคู่เลยนะครับเท่ากันเลยนะครับเครื่อง3สูบเหมือนกันนะครับ3ตันก็มีนะครับในอู่แต่เดี๋ยววันนี้ผมพามาดูไซส์ขึ้นกระบะได้ก่อนครับ ช่วงความกว้างของแท็กนะครับจะอยู่ประมาณ95เซนนะครับก็คือสามารถใช้กระบะย้ายได้นะครับถ้าลูกค้าคนไหนอยากได้รถที่ใช้กระบะย้ายได้นะครับก็ เอาคันนี้ได้เลยนะครับมี2คันนะครับตอนนี้นะครับที่อู่นะครับ เป็นยันมาครับยันมารถดีนะครับเพราะว่าเครื่องยันมาเนี่ยก็ใช้ในพวกโคมัสุอะไรนะครับ ใช้ในพวกโคมัสุนะครับไปมียกตัวแรงดีนะครับ นี่นะครับ บุ้งกี่เขาจะค่อนข้างใหญ่นะครับคันนี้นะครับบุ้งกี่ค่อนข้างใหญ่นะครับเนี่ยนะครับ บุ้งกี่ใหญ่เอาไปตักเอาไปอะไรอย่างเงี้ยสบายนะครับ เอาไปตักเอาไปอะไรอย่างงี้สบายเลยนะครับ ลองยกตัวให้ดูนิดนึงนะครับอยู่ที่รอบเดินเบาอยู่นะครับตอนนี้นะครับ นี่รอบเดินเบานะครับยกตัวขึ้นสบายเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมลองขับให้ดูครับ มี2คันนะครับ169เท่ากันทั้งคู่นะครับ169เท่ากันทั้งคู่นะครับชอบคันไหนก็มา ลองดูได้นะครับ ร้านอยู่บางปะกงนะครับร้านอยู่บางปะกงนะครับเดี๋ยวลองขุดจริงให้ดูเลยดีกว่านะครับคันนี้ นะครับลองขุดจริงให้ดูเลยนะครับ นี่169,000 บาทนะครับมาจากญี่ปุ่นนะครับไม่เคยใช้งานในไทยนะครับเนี่ยนี่ นะครับขุดเข้าดีนะครับคันนี้ นะครับ เรื่องความแรงไม่ต้องกลัวนะครับรถมาจากญี่ปุ่นนะครับ ขุดจนตัวเองลอยเลยนะครับเนี่ย ดินแข็งๆอยู่นะครับเนี่ยขุดเต็มบุ้งกี่อย่างนี้เลยนะครับเนี่ย นะครับขุดเต็มบุ้งกี่เลย นะครับ เต็มบุ้งกี่เลย นะครับใช้งานง่ายครับเนี่ยเอาไปปรับอะไรก็สบายครับ นะครับ เราจะไปปรับร่องสวนนะครับ ปรับดินในที่เราเนี่ยครับเนี่ยไม่ต้องไปจ้างเขาครับเพราะว่าจ้างเขานี่ก็หลายหมื่นแล้วครับ ลงทุนซื้อครั้งเดียวก็คือใช้ได้ยาวๆครับรถพวกนี้ไม่จุกจิกครับเนี่ย ไม่จุกจิกใช้งานง่ายครับ นะครับ ใช้งานง่ายๆเลยนะครับ ลองดู ขุดได้ค่อนข้างยาวนะครับเห็นตัวเล็กๆเนี้ยนะครับขุดมี2เมตรได้สบายนะครับเนี่ย นะครับ ขุดมี2เมตรได้สบายเลยนะครับ สวิงแรงดีครับเนี่ยนะครับ สวิงแรงครับ นะครับ ปูนแตกเลยนะครับไม่ต้องกลัวเรื่องความแรงนะครับ 169,000 บาทครับดูหน่อยว่า ความสูงเนี่ยนะครับเอาไปยกของนะครับตักขึ้นกระบะได้สบายครับนะครับตักขึ้นกระบะได้สบายที่สำคัญก็คือสวิงคอได้นะครับสวิงคอได้ซ้ายขวาได้นะครับสวิงคอซ้ายขวาได้ นะครับ สามารถสวิงคอซ้ายขวาได้เผื่อเราจะเอาไปใช้งานประปาครับนะครับใช้สวิตช์นะครับ ใช้งานประปาเผื่อบางทีเราหน้างานเราไม่เอื้ออำนวยนะครับเราก็ใช้นะครับหน้างานนี้ก็ได้นะครับเนี่ย รถแรงดีครับรถแรงดีครับขุดง่ายครับเนี่ย ขุดง่ายนะครับ control ง่ายขับง่ายครับคันนี้ นะครับ นะครับ กบบ่อกบอะไรก็เหมาะครับ 169,000 บาทครับคันนี้นะครับ เรื่องความแรงไม่ต้องกลัวนะครับ เรื่องความแรงไม่ต้องกลัวเลยนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูเครื่องนิดนึงครับ คันนี้จะได้เป็นแท็กยางครับแท็กยางสภาพใหม่ทั้ง2เส้นเลยใช้ยาวๆนะครับช่วงล่างพ่นกันสนิมโจตันให้แล้วนะครับแล้วก็เปลี่ยนซีลกระบอกให้แล้วนะครับ ให้ดูเครื่องหน่อยนะครับ ขึ้นกระบะได้เล็กๆอย่างเงี้ยนะครับเครื่องเขา3สูบเลยนะครับเป็นเครื่องยันมาตรงรุ่น3สูบเลยนะครับความแห้งๆอยู่หลังแบตนี่นะครับ แบตยังญี่ปุ่นอยู่เลยนะครับ body สวยนะครับนี่ body สวย เครื่องเดินนิ่งครับไม่ไอไม่ควันเลยครับไม่โหลดเลยตอนทำงานนะครับ body เป็นเหล็กหมดแล้วหลังคาเหล็กหมดนะครับ100,000นะครับ69,000 บาทนะครับรถใช้งานได้จริงนะครับขอบคุณมากครับแล้วก็อีกคันหนึ่งก็คันนี้นะครับ คันนี้ก็แรงดีเหมือนกันนะครับนี่169,000 บาทคันนี้จะมีลาย piping นะครับมิตซูบิชิเครื่อง3สูบเหมือนกันฝากไว้ด้วยครับขอบคุณครับ